สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พาทุกคนออกมาข้างนอกสถานที่นะคะ วิวสวยนะคะ ข้างหลังนี้ เป็นวิวเมืองเวลลิงตันค่ะทุกคนพาออกมาชมวิวธรรมชาติสวยๆนะคะ มาเดินเล่นริมทะเลนะคะ วิวตรงนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกับพิพิธภัณฑ์ Museum Te Papa นะคะ ก็อยู่ตรง waterfront นะคะ ริมทะเลแบบนี้นะคะ วันนี้นะคะอยากจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องงานเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าก็มีเพื่อนๆค่อนข้างจะสนใจงานต่างประเทศนะคะ มาทำงานที่นิวซีแลนด์เรื่องการหางานนะคะ ว่าหางานยังไงทำไมถึงได้มาทำงานที่นิวซีแลนด์นะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาเล่าประสบการณ์ของตัวเองมาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองให้เพื่อนได้ฟังเกี่ยวกับงานโรงแรมที่เมืองเวลลิงตันเมืองหลวงนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าเพื่อนๆเคยติดตามเอมานะคะ ตอนที่อยู่เกาะใต้เนี่ยตั้งแต่เริ่มที่เข้ามาอยู่นิวซีแลนด์แล้วก็เริ่มไปอยู่เกาะใต้เนี่ยก็จะทำงานร้านอาหารมาโดยตลอดตั้งในระยะเวลาภายใน 9 ปี 10 ปีเนี่ยก็จะทำงานร้านอาหารมาตลอดเลยนะคะ ก็ทำทั้งข้างในครัวทำทั้งข้างนอกร้านนะคะ เป็นผู้ช่วยเชฟอยู่ในครัวเป็น kitchen hand ทำทุกอย่าง แล้วก็ทำเสิร์ฟทำอะไรอยู่ข้างนอกรับโทรศัพท์ทำเครื่องดื่มอะไรก็ทำมาหมดแล้วนะคะ แต่ว่าพอหลังจากย้ายออกมาจากเกาะใต้เนี่ยขึ้นมาอยู่เกาะเหนือ มาอยู่ที่เมืองหลวงของนิวซีแลนด์เมืองเวลลิงตันนี้นะคะ ก็ได้มีประสบการณ์ใหม่ ๆนะคะ ที่ได้มาสมัครงานลองหาสมัครงานดูนะคะ แล้วก็ได้มาสมัครงานโรงแรมนะคะ hotel นะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้นะคะที่อยู่เกาะใต้เนี่ยก็ทำงานโรงแรมเหมือนกัน แต่ว่าเป็นลักษณะของโมเทลซึ่งเป็นลักษณะที่มีแค่ประมาณไม่ถึง 20 ห้อง อันนั้นจะเรียกว่าโมเทลเพราะว่าเป็นขนาดเล็ก แต่ว่าประสบการณ์ตอนนี้ที่ได้ทำงานโรงแรมโรงแรมนี้มันจะเป็นโรงแรมที่เรียกว่า hotel hotel นะคะเป็นโรงแรมใหญ่เลยมีห้องประมาณ 200 กว่าห้อง ประสบการณ์ในการทำงานโรงแรมใหญ่ๆในนิวซีแลนด์ยังไม่เคยทำก็เพิ่งได้มาทำที่เวลตัน ก็จะมาเล่าให้เพื่อนได้ฟังว่าประสบการณ์การสมัครงานเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ เริ่มแรกนะคะก็มาย้ายมาที่เวลลิงตันเนี่ยก็มาพักอยู่สักพักหนึ่งให้อะไรมาลงตัวก่อน แล้วก็เริ่มที่จะหางานนะคะ ลองหางานตามเว็บไซต์นะคะ ก็จะมีเว็บไซต์ตัวหนึ่งที่เคยแนะนำเพื่อนไปเว็บไซต์ Seek นะคะ ส่วนมากก็จะใช้เว็บไซต์นี้กันซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ก็ search หาตามเว็บไซต์ต่างๆแล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้งานนะคะ แล้วก็พอดีว่าได้สอบถามเพื่อนๆไปคนนู้นคนนี้คนนั้นนะคะ พอจะมีงานแนะนำไหมอะไรก็มีเพื่อนได้แนะนำงานโรงแรมนี้ลองไปสมัครดูนะคะ เห็นเขาประกาศรับสมัครนะคะ เราก็เลยเข้าไป ยื่นประวัติของตัวเองประวัติที่เขาเรียกว่า CV หรือ Resume นะคะ เข้าไปยื่นแล้วก็ได้รับการติดต่อมาว่าให้เข้ามาสัมภาษณ์นะคะ ก็ ถือเป็นโอกาสที่ดีเลยแหละนะคะ ในการที่ลองเข้าไปนะคะ แล้วก็ได้ไปสัมภาษณ์ไปพูดคุยนะคะ ก็เรามีประสบการณ์ตรงนี้ด้วยนะคะ มีประสบการณ์มาประมาณ 3 ปีนะคะ เขาก็ ต้องการพนักงานด้วยแหละตอนนั้นนะคะ เขาก็เลยตกลงที่จะรับเรานะคะ ในวันนั้นก็คือรู้เลยว่าได้งานนะคะ ก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่ ค่อนข้างตื่นเต้น เพราะว่าเป็นการสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ เป็นประสบการณ์ การสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษ ที่แบบว่าจริงจังนะคะ จริงจังครั้งแรกเลย ซึ่งก่อนหน้านี้มัน ก็เคยสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษมา แต่ว่าก็ไม่ได้แบบนั่งสัมภาษณ์จริงจังขนาดนี้นะคะ ก็ โชคดีที่ได้งาน แล้วก็ได้มาทดลองงานก่อนประมาณ 4 วัน ก็เขาเรียกว่ามาฝึกงานด้วยกับ พนักงานคนเก่าเขา ซึ่งเราก็ทำงานเป็นอยู่แล้วแหละ แต่ว่าลักษณะการทำงานมันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าที่เคยทำมาก็จะเป็นงานลักษณะแบบทำกันเป็นทีมช่วยกันทำ 3-4 คนอย่างเงี้ยให้เสร็จภายในระยะเวลานะคะ แล้วก็ ที่ผ่านมาก็ ไม่ได้ถือเรียกว่าไม่ได้เป็นการทำงานแบบจำกัดเร่งเวลาให้เสร็จภายในครึ่งชั่วโมงภายใน 20 นาทีอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเป็นการทำงานที่แบบทำให้ดีทำให้เรียบร้อยทำให้สะอาด แต่ว่าพอได้มาทำงานที่นี่มันมีลักษณะที่แตกต่างก็คือเขาจำกัดเวลา ต้องทำงานคนเดียวด้วย ต้องทำงานให้ดีให้สะอาดภายในครึ่งชั่วโมง ภายในระยะเวลาเขากำหนดแล้วก็ต้องมีคนมาตรวจอะไรเงี้ย มันจะเป็นการทำงานที่แบบว่า เป็นลักษณะในรูปแบบบริษัทนะคะ ที่ค่อนข้างที่จะ เรียกว่าการทำงานจริงจังเลยแหละไม่เหมือนที่เคยผ่านมาคือทำงานตอนนั้นทำงานกับเจ้าของโรงแรมนะคะ มันก็เลยไม่ได้แบบจริงจังอะไรมาก เขาไม่ได้แบบเป๊ะเป๊ะเขาเรียกว่าทำงานเป็นแบบว่า Family ทำงานเป็นเหมือนครอบครัวกันเอง มันก็เลยไม่ได้ซีเรียสจริงจังเหมือนการทำงานบริษัท ก็ได้ทดลองงาน 4 วัน แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้ทำงานมาตลอด แต่ว่าลักษณะงานที่เคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้ให้เพื่อนดูการทำงานแต่ละ1วันเนี่ยมันเป็นยังไงค่อนข้างหนักเลยเหมือนกัน ก็ ถ้าคนไหนที่อยากจะมาทำงานที่นิวซีแลนด์ทำงานเป็นแม่บ้านโรงแรมอะไรเงี้ย ก็ขอบอกไว้ก่อนว่าต้อง ใช้ความอดทนอย่างมากๆ เพราะว่างานมันเร่งมากๆ แล้วก็ เขา ให้เราทำให้ทันภายในเวลาที่กำหนด เพราะว่าลักษณะงานที่นี่กับเมืองไทยมันแตกต่างกัน เมืองไทยเขาจะมีการจ่ายค่าแรงเป็นรายเดือน แต่ที่นี่เขาจะจ่ายเป็นรายชั่วโมงนะคะรายหรือว่าจ่ายรวมเป็นรายอาทิตย์ราย2อาทิตย์อย่างนี้นะคะ ลักษณะการทำงานมันก็จะเร่งรีบมากๆ ก็ ถ้าใครสนใจมาก็ ต้องมีความอดทนอันดับแรกก่อน แล้วก็ชอบ ที่จะมาทำงานต่างประเทศจริงไหมนะคะ แล้วก็ลอง search หางานตามเว็บไซต์ต่างๆ ที่เคยแนะนำไปอย่างเว็บไซต์ Trade Me เว็บไซต์ Seek หรือเพจคนไทยในนิวซีแลนด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีการแนะนำ เรื่องงาน มีการประกาศหาคนงานประกาศรับสมัครงานเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ วันนี้มาพูดคุยประมาณนี้ ถ้าชอบ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เหมือนเดิมนะ พาทุกคนมา นั่งพูดคุย บรรยากาศสวยๆอย่างนี้นะคะ วันนี้ไปก่อน แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย พบกันใหม่